สวัสดีครับ YouTube วันนี้ผมก็มาอยู่ที่งานวัดบางกะดีนะครับผม ชุมชนชาวมอญแสมดำเขตบางขุนเทียนนะครับ วัดนี้สันนิษฐานสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2420 นะครับ แต่เดิม ชาวบ้านที่นี่นะครับ มี บริเวณใกล้คลองมีปลากระดี่ชุกชุมนะครับผม เราเลยเรียกกันว่า บางกะดีนะครับผม แล้วก็ พระประธานเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองศิลปะรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นปางมารวิชัยนะครับ แต่มีพระพุทธรูป ที่เป็น แกะสลักจากท่อนซุงเป็นศิลปะมอญนะครับผมจากท่อนซุงทั้งต้นนะเป็นศิลปะพระมอญนะครับเป็นพระยืน นี่นะครับที่ผมจะพาไปดูทุกท่านดูนะครับ หลวงพ่อพระยืนนะครับ นี่นะครับเป็นพระยืนนะครับที่แกะสลักมาจากต้นซุงนะครับผมทั้งต้นนะครับ อายุประมาณ200กว่าปีนะครับผมสถาปัตยกรรมวัดก็เป็นสถาปัตยกรรมมอญนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวมอญก็คือหงส์นะครับมีเสาหงส์มีธงหงส์นะครับประดับ ตามพุทธศาสนาของ นิกรามันนะครับ พุทธศาสนารามัญนิกายนะพุทธศาสนามอญนะครับวันนี้เป็น งานประจำปีวัดนะครับ ครับผม
100 กว่าปี
หลวงพ่อพุทธรามันอุดมเลิศมงคลนะครับผมเป็นศิลปะพระมอญนะครับ
ใช่ใช่ใช่อืม อืม
งดงามนะครับผม
ครับ เนี่ยถ่ายประวัติได้เลยเนี่ย
อ๋อครับครับ
อ่า
เจ้าอาวาสท่านก็เป็นชาวมอญใช่ไหมครับ
มอญบ้านนี้นะมอญบางกะดีเนี่ยครับเจ้าวัดครับผม
อ๋อมอญบางกะดีใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
มอญทั้งหมด มอญทางนั้นน่ะเจ้าวาดวัดบางกะดีเนี่ย
อ๋อครับ
หลายรูปก็มอญ
ครับผม
เกือบ10 รูปแล้วมั้ง
อ๋อโอเคครับ
หลายองค์ละมานี่องค์ที่ตอนคิด ก็เปล่าเรียกว่ามีหลายองค์
ครับผม
นี่ที่เขาเอารูปหล่อลงมานี่สี่องค์เนี่ย
ครับ
เก่าๆมันต้องดูในประวัติข้างบนนะที่เขาติดไว้นะมันจะมีประวัติอยู่ว่า มีอาจารย์รุ่นนี่รุ่นใหม่ทั้งนั้นรุ่นพวกนี้รุ่นพวกนี้ที่พวกรุ่นผมไม่ทันเนี่ย
อ๋อ
รุ่นผมนี่ไม่ทันเนี่ย
ครับผม
นี่ทันหมดเนี่ย3 องค์ 4 องค์องค์ปัจจุบันนี้องค์นึงเป็น4
อ๋อครับ
องค์ที่ทันอ่ะ
ครับผมครับ
แล้วเก่านะกี่องค์ก็ไม่รู้หลายองค์นะ
ครับผมครับ
เนี่ยองค์นี้ผมรุ่นผมเนี่ยอายุ60
อ๋อ
กว่าก็ไม่ทันตรงนี้
อ๋อ <laughs> ท่านเป็นเจ้าอาวาสรุ่นก่อนนะครับ
ใช่ใช่ รุ่นนี้เรายังไม่เกิดมั้งเขาเป็นเจ้าวาด
อ๋อ ครับผมครับ
แต่องค์นี้ทัน
ครับ
องค์นี้เป็นเด็ก
อ๋อ อ๋อ พระครูอนุอ๋อพระครูอนุสิกาวา
สง่า พระครูอนุกูลศิษการ
อ๋อครับผม
เจ้าเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดบางกะดีครับผม
เจ้าวาด วัดบางกะดี แต่ที่เขาเรียกกันชื่อว่าพระครูพระอาจารย์สง่า
พระอาจารย์สง่า
องค์นี้อาจารย์หนูพระอาจารย์หนู
อ๋อครับผม
เนี่ยองค์นี้พระอาจารย์หนูเนี่ย
ครับ
องค์นู้นพระอาจารย์จิต
อาจารย์จิตครับผม
แต่องค์ปัจจุบันที่อยู่นี่ก็พระ สมบัติ
พระสมบัติ
พระอาจารย์สมบัติ
พระอาจารย์สมบัติ
ครับผม
ครับ
แล้วพี่ก็ถ่ายประวัติเข้าไปข้างในนี่ก็ได้เลยนะอยู่ในเนี่ย
ครับ
บทเก่าเนี่ยผมอยู่ข้างหลังเนี่ยพี่ก็ไปถ่ายได้เลยนะประวัติ
อ๋อ ครับผมครับขอบคุณครับสาธุครับผม นี่นะครับก็เป็นพระอุโบสถ นะครับผมเป็น น่าจะโบสถ์เก่านะครับ ที่เขาบูรณะเป็นเจดีย์ทรงมอญนะนี่ทรงอย่างนี้ทรงเจดีย์ทรงมอญนะครับ กลมๆมียอด อย่างนี้นะครับเป็นเจดีย์มอญ ศิลปะมอญชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีพระ ด้านล่างมีพระพุทธรูปนะครับผม มีพระบรมมีพระพุทธบาทจำลองตรงนี้ อันนี้เขาน่าจะทำใหม่บูรณะเข้ามาใหม่นะครับ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัดมอญก็คือ จะมีประติมากรรมหงส์นะครับผม สื่อถึงเมืองหงสาวดีนะครับเมืองหลวงของชาวมอญนะครับผมในยุคอาณาจักร มอญนะครับ ที่มอญยังปกครองกรุงหงสาวดีอยู่ นี่นะเป็นก่อสร้างนะครับผม ด้านหลังวัดนะ ใครที่มางานก็ ขายของก็อยู่ตรงนี้นะผมมาตอนเที่ยงบ่ายๆเขายังไม่มาเดินกัน ผมสะดวกตอนนี้ มีพระปางธรรมเทศนานะครับ ศิลปะคล้ายกับคุปตะนะครับ เป็นศิลปะเลียนแบบยุคใหม่ มีชิงช้าสวรรค์นะ ใครที่จะมาเล่นมันมีเครื่องเล่นนะตรงนี้ มีทาโกยากิ มี ของกินเยอะแยะ วัดบางกะดี โรงเรียนวัดนะครับ ของกินนะเยอะนะครับ แต่ผมมาตอนกลางวันเนี่ยเขายังไม่ได้ลงของ เนี่ยโบสถ์ใหม่นะครับ พระอุโบสถใหม่ นี่เป็นศาลานะ มีมณฑป มีหลวงพ่อ นะครับ
เอาเวกเวกเวก ขอแรงหน่อย ยกนี่
มีระบายสีด้วยตรงนี้ ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ผมก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Nuno Channel ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ